สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Toyota Vigo นะครับ คันนี้ประมาณปี 0506 นะครับ ไม่มีรีโมทมาจากโรงงานนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ ดอกทางด้านขวานะครับ เป็นรีโมทเหมือนทรงแท้ศูนย์นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ดอกทางด้านซ้ายนะครับ เป็นรีโมทแบบดีดพับเก็บก้านกุญแจได้นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ ไม่มีเสียงนะครับ มีแค่ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบรีโมทภายในตัวรถนะครับ ล็อก เปิด ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขับรถไปนะครับ อย่าเบรกนะครับ รถล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องนะครับ รถเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Toyota Vigo นะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ สามารถติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทได้นะครับ สามารถเลือกแบบรีโมทได้ตามชอบนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ เดินระบบกัดดอกกุญแจนะครับ 082-616-6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ